สวัสดีครับ มาพบกับผมเวลาทศรัสมิ์วันนี้ผมได้โทรไปตามแนวทางตัวเลขของคนนอนป่าฝันแม่นนะครับ หลังจากงวดที่แล้วคนนอนป่าฝันแม่นนั้นเข้า 02 เต็มๆเลยนะครับ มาดูกันว่าในวันนี้คนนอนป่านั้นจะให้ตัวเลขไหนนะครับ ถ้าเราพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มรับชมคลิปนี้กันได้เลยครับ
ครับ
ค่ะ สวัสดีเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะ เอา
ครับผม
มื้อนี้มาตามคือเก่าล่ะค่ะ
โอ้ อันยายเพิ่นเอาอันฝันว่าอันคืนวานคืนก่อนนะครับ
จ้า
เพิ่นฝันว่าอันเพิ่นเอาอันลาบเนื้อมาให้นะครับ
โอ้ ฝันว่ามียายบ่คะ เอาลาบเนื้อมาให้
แม่น ยายเพิ่นอัน เพิ่นมาฮ้องให้ผมนะ บักหลา บักหลา เพิ่นว่าอิหยังอะ ผมก็เลยว่าอิหยังอะยาย ผมว่านะ
ค่ะ
โอ้ ยายเอาอันเฮ็ดลาบเนื้อมาให้ เพิ่นว่า บักหลากินแน่ เพิ่นว่า
ค่ะ
ลาบหยังอะยายอะ ลาบมันดิบนี่แหล้ว ซอยแซ่แล้ว เพิ่นว่า เพิ่นว่าอันตามาบอกเลข บอกอันถืกแต่อันคู่เดียว เพิ่นว่า
ค่ะ
ถืกตัวไหนล่ะยาย ผมไม่ถามนะ แต่เป็นเมียเพิ่นนะครับ เมียแต่ ครับผม
ค่ะ
ตายายจังซี่นะครับ
อ๋อ
เพิ่นว่าอันตา เพิ่นว่าอันตามาบอกเลขก็บอกถืกคู่เดียว เพิ่นว่านะครับ
โอ้ หมายถึง
ถืกตัวไหนล่ะยาย ผมว่านะ
ค่ะ
ถืกแต่ 38 ล่างนั่นแหล้ว เพิ่นว่า
โอ้ ถืกแต่ 38 ล่างว่าติคะ
แม่นครับ
ค่ะ
เพิ่นว่านอนในความฝันเนาะ
จ้า
เอาเลขบนบ่ เลขสามตัวบ่ถืกบ่ยาย ผมว่านะ เลขบนบ่ถืกบ่ บ่ เพิ่นว่า บอกถืกอยู่ บอกถืกตัวเดียว เพิ่นว่า
ค่ะ
อันนี้เนี่ยมันสิถืกตัวใดยาย ผมไม่ถามเพิ่นนะ
จ้า
บักหลาเอาไปซื้อเอาตัวนี้ที่ เพิ่นว่า 572 เพิ่นว่า
572 ว่าติคะ
ครับผม ก็เลขล่าง 38 แบบถืก ตาเพิ่นบอกถืกอยู่ เพิ่นว่าเพิ่นบอกถืกแต่เลขล่าง เพิ่นว่า
ค่ะ
เนี่ยตัวผมได้คุยกันนะครับ ก็ยังอันข่อยกับเจ้าคุยกันอยู่เดียวจังซี่นะครับ
ค่ะ
คุยกันเพิ่นว่าอันตาอันบอกถืกแต่อันเลขล่างที่ 38 เพิ่นว่า
ค่ะ
เลขสามตัวอันยังอ่ะ 350 นั่นมันบ่ถืกเพิ่นว่านะครับ
จ้า
นี่สิแปลเป็นหยังก็บ่ฮู้แล้วแต่เอฟซีนะ เพราะว่าลาบเนื้อถุงหนึ่งเนาะ
ค่ะ โอ้ ลาบเนื้อเพิ่นเอา คุณยายเราเอามาให้ถุงหนึ่ง
แม่นครับ ลาบเลือดเนี่ยครับ
โอ้ ลาบเลือด
สุก ลาบดิบเนี่ยครับ สุกเล็ก จ้ะ เท่าเนี่ยนะครับ
จ้ะ
นี่ความฝันครับ
ค่ะ เพิ่นว่าแฟนเพิ่นเอามาให้บ่ถืก คุณตาเอาเลขมาให้ถืกอยู่คู่เดียวว่าติค่ะ
ครับผม
โอ้ จ้ะ
ถืกแต่อัน 38 ล่างเพิ่นว่า
ถืกแต่ 38 ล่าง
ครับผม เลขสามตัวตาบอกบ่ถืกเพิ่นว่านะครับ
ค่ะ
ตัวใดละยายนั่นจึงสิถืก ผมไม่ถามเพิ่นคุยกันนะ
ค่ะ
เฒ่าเพิ่นก็เฒ่าประมาณเรียๆกันนะครับ ว่าตาเพิ่น
โอ้ อายุประมาณเดียวกันเนาะ ใกล้ๆ กันเนาะค่ะเนาะ
ใกล้ๆ กันนะครับ
จ้า
เออ เหล้าเขาซื้อมาให้สองขวดอะ เป็น 35 ดีกรีเลยครับ
โอ้ เหล้า 35 ดีกรีสองขวด
ไม่ครับ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเขียนไว้นำก่อน
มันอยู่พี้มัน 35 ดีกรีนะครับ บ่คือเหล้าทั้งบ้านเฮา
35 ดีกรี
ครับผม
สองขวดนะคะ
ครับผม
ค่ะ เอฟซีเพิ่นก็พากันคอมเมนต์มาบอกอยู่เด้ว่า บางคนก็ว่าเหล้า 28 ดีกรีจังซี้นะ โอ้ มื้อนี้ก็ชัดแล้วเนาะค่ะเนาะ 35 ดีกรี
ครับผม ครับผม เป็นอันเหล้าสุราษฎร์ธานีครับ
เหล้าสุราษฎร์ธานี 35 ดีกรี สองขวด
ครับผม
จ้า
ครับ
จ้า
ก็มีแค่นั้นนะครับ ความฝันครับ
ค่ะ พ่อจะซื้อเหล้ามามื้อใดคะ
ซื้อเหล้ามามื้อวันที่ 2 นะครับ ตอนแรก
โอ้ ตอนแลง บัดนี้อัน
ครับ
ได้ให้เพิ่นเหล้านำแล้วแม่นบ่คะ เหล้า
ให้แล้วครับ ให้แล้ว อันตอนแรกนะครับ ตอน
ค่ะ
ตี 4 ตี 5 ก็ฝันว่ายายเอาลาบเนื้อมาให้นะครับ
โอ้ จ้า จ้า
ครับ
พอแต่ถวายเหล้าก็ยามมื้อแลงตี 4 ตี 5 นี่ก็ฝันว่ายายเอาลาบเนื้อมา ลาบเลือดมาให้เนาะค่ะเนาะ
แม่นครับ ถุงหนึ่งครับ
ถุงหนึ่งค่ะ
แปลเป็นหยังก็แล้วแต่เอฟซีนะครับ แต่ว่าเพิ่นบอก 572 กับ 38 ล่างเพิ่นว่า
อ๋อ ค่ะ อันนี้คุณยายมาบอก
ครับผม
จ้า ค่ะ
ลาบเนื้อ เนื้อเป็นหนึ่งอีกบ่
เอาให้เอฟซีเพิ่นตีเอาเนาะ เอฟซีเพิ่นเก่ง ครับ เก่งดิ เพิ่นตี
ผมบ่ฮู้จักแปลดอก ผมเอาแต่อันคำเพิ่นบอก เป็นตัวเลขนะครับ
ค่ะ เอาแต่เป็นตัวนี่ล่ะว่าติ แต่ว่าปริศนา ครับผม คือจังงวดวันหนึ่งหั่นก็ปริศนานี่ค่ะเนาะ ไข่สองกองหั่นน่ะ
ไข่สองกอง
ค่ะ
ไข่สองกองก็ซ้ำอัน 2002 กว่าเนาะ
แม่น ไข่ก็กลมๆ เนาะค่ะเนาะ
เพิ่นบอกสองกองเนาะ
ค่ะ เอ้า เพิ่นก็บอกคักปานนั้นเด้เนาะ
เพิ่นบอกคักปานนั้นตัวไข่อันสองกอง ไข่มันก็ศูนย์ก่อนเนาะ กองก็ ค่ะ สองมันกดเนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
ครับผม เอฟซีเพิ่น ผู้เพิ่นแปลเก่งก็แปลเอาก็ได้ครับ
แม่น มีเอฟซีผู้หนึ่ง
ลาบเนื้อนี่เป็นหนึ่งครับ ผู้เฒ่าก็ 941 95 941 ตัวมาผู้หญิง ผู้เฒ่า แม่น ผมแปลไปซั่นแล้ว เขาก็ไปผมแปล
อีหลีเนาะ ก็แปลตรงเลยล่ะ
ครับ ผู้เฒ่าก็เก้าเนาะ นำ แม่น ผู้เฒ่าเพิ่นก็เก้าอยู่แล้ว
ค่ะ
ผู้หญิงก็สี่บ่ ลาบเนื้อ ลาบเนื้อก็เป็นหนึ่งบ่
เนาะ เอาให้เพิ่นแปลเอา
941 ไปซั่นบ่ครับ จ้ะ เป็นจังไดก็บ่ฮู้นะครับ เอาแต่ ค่ะ ความฝันนะครับ แล้วแต่เอฟซีเพิ่นสิแปล
ค่ะ
ครับ ผมก็ให้ผมแปล ผมก็แปล 941 หมดแล้วผม
ค่ะ
ครับผม
<laughs>
เอามีแค่นั้นนะครับ ความฝันครับ
เอา ขอบคุณ
แสดงว่าเพิ่นมาย้ำ จ้ะ มัน 38 ล่างนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวใกล้มื้ออีหยังหรือว่ามีข่าว
เขียนลงนำกันนะครับ มันยังครับ เอฟซีมันยังบ่สับสนครับ
แม่นค่ะ
ครับ มันบ่หลายตัวเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ บ่หลายตัวดอก จ้ะ แค่เขียนใส่ไว้ในหน้าเดียวกัน
เลขอยู่สองตัวเท่านั้นนะครับ
จ้ะ
กับตายายเพิ่นบอกนะครับ กับ ค่ะ 38 เท่านั้นนะครับ
จ้ะ
ครับเอาฝนตกบ่ล่ะครับ
เอา มื้อนี้บ่ทันได้ตกค่ะฝนแต่ว่าครึมๆมาอยู่ค่ะ
โอ้ครับคือผิดตกเบิดมือเมื่อคืน
เบิดมื้อเบิดคืนเลย
ครับผม
ค่ะเอาจังใดก็ดูแลรักษาสุขภาพนะคะไปไกลบ้านไกลเมือง
ครับผมครับครับ
จ้า
โอ้ยพุ่มเพิ่นก็ดีดีเอาของมาให้กินนะมาลาบเนี่ย
ค่ะ
โอ้เสียงอันร่มครับ
อ๋อจ้าจ้า เอาขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อรักษาสุขภาพจ้า
ครับผมเอาแค่นั้นนะครับผมความฝันครับผม
ค่ะ
ครับรักษาสุขภาพเพื่อกันครับผม
ค่ะลำลำรวยๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม ครับครับผมครับ
ค่ะ
และนี่ก็คือตัวเลขทั้งหมดของคนนอนป่าฝันแม่นในวันนี้นะครับ ตัวเลขทั้งหมดนั้นก็มี 350 แล้วก็ 38 นะครับ 38 เป็นตัวล่างนะครับ แล้วก็ 572 นะครับ แล้วก็มีเหล้า 35 ดีกรี 2 ขวดนะครับ และนี่ก็คือตัวเลขทั้งหมดของคนนอนป่าฝันแม่นในวันนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ